วันนี้กลับมาพบกับเก๋นะคะที่ช่องให้ทูเกอร์เก๋ยังอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ sunmoonlake เนอะที่ไต้หวันเนี่ย วันนี้เก๋จะพาไปเที่ยวทั้งหมด 3 ท่าเรือเนอะที่ว่าเป็นตั๋วรถตั๋วเรือเนี่ยเที่ยวไหนได้บ้างนะ ก็จะมีไปวัดแล้วก็เป็นขึ้นท่ากาบ แล้วก็อีกอันนึงก็คือท่าไอเตาเนอะว่าวันนี้ไปเที่ยวไหนได้บ้าง แล้วก็จะพาไปขึ้น cable car ด้วย แต่วันนี้อยากให้ดูอากาศก่อนอ๋อด้านหลังด้านหลังด้านหลังก่อนไป ด้านหลังอันเนี้ยเป็นที่ซื้อตั๋วเนอะแล้วก็เป็นที่แบบสามารถที่จะมาดูว่ามันมีรอบเรือเนี่ยไปกี่โมงบ้าง แล้วก็ท่าเรือก็จะอยู่ติด กับที่ขายตั๋วเลย แล้วก็ลงบันไดไปอย่างนี้ แต่วันนี้จะบอกว่าเนี่ยคือทางเดินที่จะไป sunmoonlake อยากให้ไปดูว่ามันเป็นยังไง
มองไม่เห็นเลย
เราจะเห็นไหม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ sunmoonlake
ในกล้องอาจจะ ไม่เห็นจริงๆเนี่ยคือภาพที่เราเห็นคือ
เนี่ย
ไม่เห็นทะเลสาบเลย
เดี๋ยวนะ
มีแต่หมอก
เห็นเรือปะเห็นเรือปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเรือด้วย
ไม่เห็น
นี่ไง นั่นไง
ไหนอะ
นี่ นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวนะ นี่เราอยู่บนไอ้นี่แบบว่า อะไรนะ ภาคเหนืออะไรนะ
ทะเลหมอก ตอนนี้เราเจอทะเลหมอก
<laughs> อย่าเดิน
คือต้องบอกว่าอย่างนี้เมื่อเช้าเนี่ยเราอะได้เดินลงมาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่พักเราไม่ห่างไกลจากตรงนี้ เมื่อเช้ายังใสอยู่เลย แต่วันนี้ลงมาคือ
โอ้เก๋ว่านะเขาปิดแน่เลยอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวให้ดูนั่นไงยังมีคนลงเรืออยู่เลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยบรรยากาศ
เนี่ยนะ sunmoonlake ทะเลไปไหนทะเลสาบไปไหน
คือ ไม่เห็นทะเลจ้า
เดี๋ยวเขาเนี่ย อันเนี้ย
หมอก <chuckles>
ไม่ต้องเป็นเมฆ แต่ตอนนี้เป็นหมอก
ตอนนี้เป็นหมอก
ส่วนในตรงเนี้ยมีที่จอดเรือ
เนี่ยเดี๋ยวพาเดินไปดู
ก็คือพอสรุปแล้วเมื่อกี้จากที่หมอกมากมายมหาศาลพอเราลงไปที่ท่าเรือก็สรุปว่าวันนี้เรือปิด
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็อด
อดวันนี้เราก็จะไม่ได้ลงเรือ
ม
เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนัว่า
นควรมีทริปต่อไปไหม
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาใหม่รอบนี้มันไม่ได้ขึ้นเรือแล้ว
รับไม่ได้ โอเคพอเราไม่ขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็เลยต้องกลับมาเอาใหม่จากที่เมื่อวานนี้ใช้บัสไปแล้ววันนี้ก็เลยต้องเสียตังค์เพื่อที่จะขึ้นบัสไป
ก็ ใช่ ใช่
cable car แทนมวยคานาเขาก็เลยบอกว่า
บัตรเรือสามารถ
คืออะไรเอา
refund ได้
ช่วยหน่อย
นะเราก็เอาบัตรเรือไป refund ที่สถานีไถจง ส่วน cable car เนี่ยน้องเขาก็สอบถามให้แล้วว่าวันนี้เปิดไหมก็ปรากฏว่าวันนี้เปิด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องจ่ายค่า นั่งรถบัสเองเพื่อที่จะไปที่ขึ้น cable car เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูต่อ
โอเคไป
เย้และตอนนี้ให้ทุกเกอร์ก็มาถึงจุดขึ้น กระเช้าลอยฟ้าแล้ว กระเช้าลอยฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะ มันจะมีเป็นแบบกระจกใสกับพื้นที่มันเป็นกระจกที่มันไม่ใสนะ ตอนนี้ช่วงนี้เขาน่าจะเรียกตัวกระจกใสว่าเป็นรุ่นของซากุระ เราก็เลยเลือกใช้เป็นรุ่นของซากุระที่ให้พื้นมันเป็นใส เดี๋ยวข้างหน้าตอนขึ้นเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็เราก็ไปดูกันนะจ๊ะ
บัตรที่เป็นพาสอะมันขึ้นกระจกใสได้ไม่เสียตังค์เพิ่ม
ใช่ถูกต้อง
ก็บอกเขาว่าจะขึ้นแบบซากุระก็เขาก็จะให้อีกช่องหนึ่งมา อันนี้เป็น cable car ธรรมดาก็จะเป็น
พื้นที่มันมองไม่เห็นข้างล่าง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นรุ่นซากุระเนี่ยพื้นด้านล่างมันก็จะใส
ใช่ใช่พื้นอลูมิเนียม อันนี้ไงกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว ทีนี้ไอ้ตัว cable car ธรรมดาเนี่ยมันจะมีเยอะกว่าซากุระซากุระก็จะรออีกนิดนึงแต่วันนี้ก็คนไม่เยอะเนาะแป๊บเดียว
ใช่แป๊บเดียว
นี่แบบใสแบบใส
เนี่ยแบบใสกระจกใส
ใช่ใช่ใช่เป็นกระจกใส โอเค ก็ขึ้นแล้
ไปเลย ตอนนี้เราไปขึ้น
ว
cable car กันแล้วนะ แล้ววันนี้ที่อย่างที่บอกว่ากระจกมันใส ดูวิว ดูวิว อุ้ยมีซากุระด้วย
อุ้ย มีซากุระด้วย
นี่ขึ้น
นี
ไปชม่วิวต่อเลย
ไม่เห็นน่ากลัวนี่นะ ก็ไม่นะมันก็เป็นแบบกระจกใสๆทั่วไปอุ้ยแต่มีซากุระนะที่พื้นอ่ะ
มีต้นสน
ใช่
ชะอุ่มจ้ะวันนี้ชะอุ่มเขียวโพลนมาเชียว
ขอ ฝั่งนู้นหน่อ ย
ไปเลยจ้า
นี่ อ๋อมันคนละมุมนะอันนี้ใช้เป็นมุมล่างนะจ๊ะ นี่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 
นี่
เขาใจดีมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูวิว นี
ว้าว
่ โอ้ยคนเขาจะดูวิวฝางอีก นี่โหเล็กจังเลย cable car อันนี้เดียวแต่วันนี้ไม่ใสเลย
ดูฝั่งนู้นสิสวยมากอ่ะ ฝั่งเนี้ยสวยมากเลย
เห็นเลยเราไหนล่ะ โอ้ หลอกจริงๆหลอกให้ดิฉันลุกจะถ่ายรูป ฉันรู้ฉันรู้ นั่งยาวๆกันไปจ้า
มาแล้วจ้า อันนี้เรามาขึ้นเรือหลังจากที่เมื่อเช้าเรือปิด ปรากฏว่าช่วงบ่ายมาถึงปุ๊บเรือเปิด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนั่งเรือแล้ว ตอนนี้เรานั่งเรือมาที่ วัด พระถังซัมจั๋ง
ใช่ถูก
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูว่าองค์หลวงพ่อพระถังซัมจั๋งเป็นอย่างไรกันบ้างไป
ใช่ มาแบบไม่คาดคิด <laughs> แต่คนไม่เยอะเนอะวันนี้
ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นทัวร์
ได้นี่บรรยากาศ
ถ้าเป็นคนธรรมดาเขาก็จะเข้าใจว่าปิดแล้วไง
ใช่ใช่จริงๆถ้าเกิดเขาปิดจริงๆตามอากาศไม่ดีอะมา refund ได้ไงแต่ว่าอันเนี้ยพอดีมาตอนบ่ายเปิด
ด้านหน้ามีร้องเพลงด้วยนะ
ก็เลยมาดู ไอ้นี่ไป เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเที่ยวกันเวลามาอย่าลืมดูรอบเรือนะเพราะมันจะแบบแต่ก็ไม่นานอ่ะ25 นาทีสู้รถบัสไม่ได้ชั่วโมงละคัน ป่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเที่ยวกัน
เมื่อวานเรามาวัดนี้แล้วครั้งหนึ่งด้วยการที่เรามาด้วยรถเมล์ทีนี้
ใช่แต่เราขึ้นด้านรถบัสเนอะ
เมื่อวานเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาวัดปิดแล้ว แล้ววันนี้ก็มาขึ้นทางด้านหน้า
ใช่ ก็อีกแบบนึงอ่ะขึ้นทางนู้นก็เหนื่อยนะ ขึ้นทางนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่
ทางขึ้นอาจจะเป็นบันไดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าแบบ
<laughs> นี่พื้นเป็นอย่างนี้
ต้องใช้แบบรถวีลแชร์ก็อาจจะ
ขึ้นไม่ได้
มาลำบากนิดนึงอันนี้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ยังคิดว่าขึ้นไม่ได้
แล้วปะ คุณวีลแชร์
เหนื่อย ก็ได้เหงื่อซิบๆเล็กน้อย
บรรยากาศ
ไม่ได้เหงื่อหรอกแต่มันร้อนเอ้ยมัน
อากาศเย็น ไม่มันเป็นอากาศเย็น
หายใจไม่ได้
แต่ว่าด้วยความที่ ขึ้นมามันก็จะต้องใช้พลังงาน
ใช่ นี่ถ้า
วิวรอบๆข้างแบบสดชื่นนะเป็นต้นไม้สีเขียว
มีไม้เท้าก็ ไม้เท้าก็ช่วยได้อยู่นะ
ใช่ ระยะทางจากพื้นล่างมาขึ้นบันไดนะ170
นี่
เมตร
เหรอทำไมเหนื่อยจัง
ไม่รู้เหมือนกันหายใจคอพุกเลย
170 เมตรเองเหรอ เดี๋ยวขึ้นไปถึงยอดแล้วไปดูกันใหม่
มาสนุก
ถึงแล้วจ้า
วัดซังกวง ซังกวง
วัดซังกวงที่มาสะกดด้วยตัวจี
ที่มีพระถังซัมจั๋ง
ใช่มีพระถังซัมจั๋งอยู่ข้างใน ตอนขึ้นมาก็จะมี2ทางก็คือขึ้นมาทางเรือแล้วก็ขึ้นมาทางรถบัสนะ
อ่ะนี่เวลาดู
อันนี้ก็จะเป็น
สะกดอยู่
อะไรอ่ะ อ๋อนี่
นี่ มันจะมีชื่อสองวัดที่แบบจะคล้ายๆกัน
ใช่คล้ายๆกัน ตัวนี้มันจะเปลี่ยนกันแค่ตัว G ตัวนี้
ใช่
อีกอันนึงมันจะเป็นตัว Z ตัว
ตัว X
Z
ตัว Z เหรอตัว Z
ตัว Z ก็ให้สังเกตมาที่นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่นทำอาหารคลีนคีโตวีแกน
ในวันนั้นเราเจอไกด์ทัวร์ไทย จึงได้ฟังข้อมูลพระถังซัมจั๋งฟังพร้อมๆกัน
ทางแยกตรงนู้นเนี่ยเป็นกำแพงเมืองจีน ทางแยกที่เขียวกับแดงจุดแยกอ่ะ อันนั้นคือกำแพงเมืองจีน หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นประเทศอื่นแล้วนะชมพูทวีปต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาเดินทางจากสีแดงนู่นมาถึงนี่ ตรงนี้ผู้ตันไอ้นี่เนปาล นะคะเพราะฉะนั้นเขามาถึงตรงนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางสำหรับเผยแพร่ศาสนา อย่างนี้ แล้วมาถึงตรงนี้แล้วเส้นนี้เนี่ยถึงจะเป็นขากลับไปที่จีนทั้งหมด 17 ปีนะตรงนี้ปีไหนปี 627 จนถึง 645 นะคะแล้วเขาไม่เคยมาไต้หวันนะไม่เคยมาไต้หวัน แล้ววัดนี้เนี่ยได้รับกระดูกพระธาตุของเขามาแล้วมาบูชา สมัยก่อนตั้งที่วัดนี้แล้วค่ะ แต่พอเริ่มมีทุนมากขึ้น เขาก็ขยายวัดใหญ่ๆ ซึ่งเมื่อกี้ที่นั่งเรือเนี่ยข้างหลังจะมีเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆ วัดนั้นแหละค่ะ แต่ดูใกล้ๆนะคะสองภูเขาถ้าไปสองภูเขาเดินไม่ถึง เพราะฉะนั้นตอนนี้พระธาตุของพระถังซัมจั๋งจะอยู่วัดนู้นนะอันนี้วัดนี้ก็เป็นวัด original ดั้งเดิมเลยนะคะ แล้วทีนี้อันนี้ก็คือเส้นทางของพระถังซัมจั๋งนะ แล้วเวลาคนไต้หวันเนี่ย เขาเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยนะ ทำจิตให้นิ่งเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ มีคัมภีร์อะไรเยอะแยะเลย ไต้หวันเนี่ยไม่มีบิณฑบาตไม่มีนะนี่เขาจดเขาเรียกว่าอะไร จดคัมภีร์ก็คือบทคาถาบทสวดมีบทสวดเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยคนไต้หวันเนี่ยเวลาที่เขาจะทำบุญเนี่ยเขาจะไปพิมพ์สิ่งพิมพ์แล้วส่งไปที่วัดต่างๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะหยิบฟรีได้นะคะก็จะเป็นต่างๆหนังสือเยอะแยะเลย อันนี้ก็คือแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีหลายเล่มเลยพอเขาคัดเสร็จเขาทำอะไรเขาเผาตอนเผาเนี่ยเขาอุทิศส่วนกุศลอะไรก็ว่ากันมานะนี่คือของ
มาสนุกกันเลย ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่น
พอลงมาจากด้านบนจากพระถังซัมจั๋งแล้วก็จะเห็นร้านไข่อยู่ข้างหน้า เจ๊แกก็เลยอยากจะแวะกิน ซื้ออะไรจ๊ะก้มหน้าก้มตา
อ๋อ จะมาซื้อแวะซื้อไข่อาม่า
อ๋อเหรอ
15 บาท
เพราะว่าอร่อยใช่ไหม
ใช่
อ๋อลูกก็15 บาท
ใช่
2 อัน30ชูหน่อยชูหน่อย
ได้แล้วได้ไข่อาม่าแล้ว
มาใกล้ๆหน่อย อ๋อทำไมไข่มันแตกอ่ะเถอะมาทางนี้
ไข่มันก็เหมือนกับ
หลบหน่อยหลบ
นี่แกะให้แล้วหรือยังไม่แกะโอ้ยังไม่ได้แกะนะแต่ยังไม่แกะ
ไม่รู้ ไหนขอดู ขอดูไข่
เป็นไข่ต้มใบชา
โอ
มีควันด้วยร้อนด้วย
้ แตกๆนิดนึง
ร้อน
ตอนนี้มาเดินตอนกลางวันแทนเมื่อวาน นี่สวยอีกแบบหนึ่งนิดนึง ก็ดีอ่ะ สวยดีนะ อันนี้เป็นตลาดที่ท่าเรืออีเตาเนอะอันนี้เป็นช่วงเวลามาสักบ่าย 2ก็สนุกคึกคืนอีกแบบหนึ่งเมื่อวานเรามาถึงประมาณ 4-5 โมง
อืม
วันนี้คนเยอะนะ
วันนี้คนเยอะ
โหล่าอากาศดีๆใช่
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยคนก็เลยเยอะ
ออกมาช้อปปิ้งเยอะแยะเลย
<laughs> มา
นี่ขนมขนมเนี่ย thank you นี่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 ให้ดูก่อน เอ้ยก็น่ารักดีนะ
น่ารักเลย
เราชิมก่อน
เหมือนฮารามิเลย
อร่อย นี่มันหอมอ่ะ อร่อยปะ
อร่อยเหมือนฮารามิเลย
อร่อยนี่นี่อย่าลืมอย่าลืมลืม วันนี้เราต้องการจะมาซื้ออะไรกัน
ซื้อชานม
เอาอีกแล้วเหรอ
แล้วก็เอาอีก
นักซื้อไอ้กระหล่ำปีทอด
แล้วก็กะหล่ำปีคิวยาวมากอ่ะ
ใช่ใช่
เมื่อวานไม่ได้ซื้อเพราะว่าคิวมันยาววันนี้จะต้องมารอให้ได้
<laughs> อุตส่าห์สุดๆ3 วัน <laughs> ของอ่ะ
เรื่องกิน เรื่องกินเรื่องใหญ่
พูดถึงว่า มันหอมกุ้งเหมือนกันนะ
นี่ถ่ายรูปร้านชาร้านนี้ร้านชาร้านนี้อร่อยชา
เอาอีกแล้วฉันกำลังจะ
ชาไลท์
present ข้าวเกรียบตัวนี้มันหอมอร่อยดี
เอาเหรอเอาเลย
จริงๆมันเหมือนข้าวเกรียบไทยบ้านเราเลยโอ้เมื่อวานไม่มีคนเลย
อืมใช่ โอ้วันนี้คิวยาวเพียบเลย
เดี๋ยวให้ดู
เนี่ยเขาขายน่ารักมากเลยเป็นไม้อ่ะ
ยังมองไม่เห็น เฮ้ยน่ารักจัง
หนึ่งไม้มี หนึ่งไม้มี9 ตัว
น่ารักมากเลย
80 ดอลลาร์ไต้หวัน
คนเพียบเลย นี่ร้านที่เราติดใจเมื่อวาน
อ่าใช่
ใช่ป่ะอันนี้
ชอบชาไลท์ ชาอัสสัม
มาเป็นชนเผ่าเขามีขายชาเป็นใบชาด้วยนะ
เออ
โอ้ยมาลองรู้สึกแบบสนุกอ่ะโอ้ยคนเพียบเลย คนเพียบเลย สนุกก็คือน่ารักในช่วงเวลาเนี้ย
มาต่อให้ก่อน
เราไปต่อคิว ร้านที่ขายอุ้ยหนูไปเลยต่อเลยขนมทอด
เอากี่ลูกเอากี่ลูก
เอาสองลูกเลยเอานี่ดูก่อนดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรไม่รู้ คนเยอะต้องต่อต้องแวะ เดี๋ยวเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะ
ใช่ วันนี้วันอาทิตย์
เขาจะกินกี่โมง
วัยรุ่นมาเยอะไม่รู้แต่ว่า
เรื่องนี้เริ่มกี่โมง
เห็นเขาทอดเยอะอยู่เหมือนกันต่อครั้ง
ผ่านไป 30 นาทีก็ถึงคิว ทอดกันสดๆห่อกันตรงนี้ลูกใหญ่มาก ข้างในคือไส้กะหล่ำปีกับหมูสับ ซึ่งกะหล่ำปีเขาคือลูกใหญ่จริงๆใหญ่ใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่าเชียงใหม่อีกนะเนี่ย ร้านก็พยายามจะซับน้ำมันนะ แต่จะบอกว่าตอนที่เรากินนะน้ำมันมันเยิ้มออกมา ตัวไส้มันแฉะไปหน่อย แต่แป้งอร่อยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กินตอนนั้นเลยก็ได้ แล้วทางร้านก็ให้เราทอนเงินเองจัดการเองตั้งแต่ใส่ถุงจะราดน้ำจิ้มอะไรก็ได้ น้ำจิ้มอร่อยเลยทีเดียวแนะนำว่าต้องราด คนดังไปกินและถ่ายรูปแปะเยอะมากการันตีได้ว่ามันต้องอร่อย ไปทั้งทีก็อยากให้แวะนะ มันคือขนมทอดที่เหมือนตรงเยาวราช ลืมบอกไปในไส้เขามีเห็ดด้วย และมีบริการถุงแยกน้ำจิ้ม 1 ลูกควรแบ่งกิน 2 คนนะ
ดิฉันได้มาแล้วจ้า นี่จ้า เอาใส่น้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้ม
ได้แล้วนะ ไหนน้ำจิ้มวะ
นี่ถุงเอาน้ำจิ้ม จ้า ว้าว ว้าว ดูน่ากินมากคือดูอันมันไม่เล็กอ่ะ มันบึ้มเลยเดียว กินยังไงก็อิ่มอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะ
ตอนนี้เราได้ของมาแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ชิมหน้าร้านตรงนี้นะ
ว้า ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ทันเรือ เราต้องไปเก็บสแปร์ร้านอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปชิมของกันทีเดียวแต่
แต่น่ากินเนอะ น่ากินเนอะ
น่ากินมากแบบลูกใหญ่ก้อนใหญ่แบบข้างในไส้เยอะมากอะแล้วก็ร้านนี้นะบริการตัวเองซื้อเองแล้วก็จ่ายเงินเองทอนเงินเองลุย
โอเคปะ เพลุย
นี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวการชิมขนมทอดที่ไอเต๋ากันที่เมื่อกี้ค้างไว้อ่ะ
ลูกใหญ่มากอ่ะใหญ่กว่าหน้าอีก
ใหญ่มาก
นานๆจะหาของกินใหญ่กว่าหน้าได้เออ
ใช่ดู ดูเนี่ยใหญ่มากเลย
อ้ำ
อืม
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
อืมใช่ไส้เยอะ
ไหนขอดูดิ
เนี่ย
ดูหน่อย
อืม
โอ้ ก็สมราคาที่เขาว่านะ ว่าไส้เยอะพูดถึง
ใช่
60 บาทลูกนี้คือถูกมากนะ
ไม่แพงไม่แพงตัวไส้รสชาติของตัวไส้ข้างในอ่ะ
เออให้ คือแบบ 60 ไต้หวันนี่คือไม่แพงเลย
มันจะมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นผงกะหรี่เล็กๆอ่ะ
เป็นไง กะหล่ำปี
เหมือนเคอรี่มัน
ผงกะหรี่
ใช่มันเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับว่ามีเห็ด
เห็ด
ผักกะหล่ำแล้วก็เป็นผักรวมกันแล้วมันมีใส่ผงกะหรี่เล็กๆ
แป้งดีป่ะแป้งดีป่ะ
ไม่ฉุน ตัวแป้งเหรอตัวแป้งก็โอเคตัวโดยส่วนตัวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะก็คือไม่ค่อยชอบแป้งอันนี้แต่ว่าแป้งที่ชอบอะเคยไปกินที่เยาวราชอะแป้งอันนั้นอะเป็นแป้งประเทศอร่อยมาก
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อ อันนั้นเขาเป็นแป้งมันเทศ อ่ะลองชิมกับน้ำจิ้ม
ทีนี้เขามีน้ำจิ้มมาให้
น้ำจิ้มเป็นอะไรซอสพริกเหรอ
ใช่เขามีน้ำจิ้มมาให้ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองจิ้มดู
อ๋อ ซอสพริก โอเค
ใช่เดี๋ยวจะลองจิ้มดูว่า
เอาจิ้มเลยจ้ะ จิ้มเลย
รสชาติเป็นไง
ไม่ต้องมือสั่นเข้าใจ
ไม่กำลังดูว่ารสอะไรมา
<laughs> ยังไม่ใช่ อ้าม จิ้มจิ้ม
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย จิ้มจิ้มแล้วเป็นไงเลิศไหม
อืม
โอ้โหมีวุ้นเส้นด้วยอ่ะเห็นอยู่
น้ำจิ้มอันนี้เหมือนกินสุกี้อ่ะ
อ๋อ
น้ำจิ้มสุกี้
อ่า
อืม เนี่ยข้างใน
โอเคไส้เยอะไส้เยอะเห็ดบึมเลย
อืมใช่ใช่
แปลว่าควรจะกินคู่กับน้ำจิ้มหรือกินได้เลย
ถูกต้อง ถ้าโดยส่วนตัวแล้วให้กินคู่กับน้ำจิ้มเพราะน้ำจิ้มมันจะมีความเผ็ดๆนิดนึง
โอเคสรุปว่าควรกินกับน้ำจิ้มเนอะมันถึงจะครบรส
ใช่ควรกินกับน้ำจิ้ม
แต่ถ้าไม่กินกับน้ำจิ้มมันก็จะจืดๆ
อืมถูกต้อง
แต่โดยรวมถามว่าถ้ามาแล้วควรกินไหมอะถามอย่างงี้
ถ้ามาแล้วก็ควรกิน
อา ควรกินใช่ไหมคุ้มค่ากับการต่อแถว 30 นาที
อืม อืม
คนต่อแถวเยอะแต่ว่ารอไม่นาน
ไม่ เรื่องของการต่อแถวเนี่ย ถึงจะเป็นแถวยาวแต่ว่าเรื่องของการได้รับคิวก็รวดเร็วแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนอะเห็นเขาซื้อกันทีเป็นสิบๆก้อนด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ๆๆๆโอเคกินให้หมดเลยก้อนนี้
ไปกินให้หมดเลยจ้าเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไป
อิ่มแน่ๆจุกๆไป
โอเค <laughs> เดินกันต่อไปโหของกินน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย นี่อันนี้เป็นภาคกลางวันนี่เมื่อวานเนี่ยหนู เมื่อวานร้านนี้ปิดป่ะ ปิดป่ะเมื่อวาน
ไม่ปิด
ไม่ปิดเหรอเขาขายน้ำชาเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็น่ากิน ไม่เห็นแต่เมื่อวานแล้วมานั่งไหนเมื่อวานเห็นปะ นี่ดูน่ากินจริงนะ
เดี๋ยววันนี้มาลองชาอีกร้านหนึ่งนะนี่จะเป็นชาร้านชื่อ
โอ้ยอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเอาเป็นว่าแก้วสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
แก้วเหลืองแก้วเหลือง
เนี่ยวันนี้มาลอง
ที่ sunmoonlake ท่าเรืออีเทา
ใช่ที่ใช่เจ้า ก็จะเป็นชาที่ อันนี้เทียบกับเมนูเมื่อวานเลยที่ลองสั่งดู
อันนี้ number 3 แก้วนี้ number 1
อันนี้มันคือ recommend ในร้าน recommend ในร้านเนี่ย
เบอร์ 3อันนี้ก็recommend เหมือนกันเบอร์ 2
ใช่อันนี้ก็เป็น recommend เบอร์
2 2เพราะว่าอีกอันนึงมันจะเป็นไม่เหมือนกันจำไม่ได้
recommend เบอร์ 2 ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ที่ลองอ่ะก็จะถ้าถามว่ารสชาตินะคล้ายๆกับชาร้านของร้าน กะเหรี่ยงเมื่อวานแต่ว่าราคานี้จะบวกเพิ่มอีก10
<laughs> เออ
ไป ไปลองกัน
มาถึงร้านถัดไปอีกแล้วจ้าเดินกันไม่กี่ก้าวก็ต้องแวะมากินอีกแหละ อันนี้มากินเพราะฟองเต้าหู้จะบอกให้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าไปกินไปดูกันว่าเขาบอกว่าเป็นฟองเต้าหู้ทอดกับไส้ปลาไหม อ๋อกินไม้ยาวๆเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเข้าท่าเดี๋ยวลองดูแต่หน้าตาดีนะว่ามันจะเป็นยังไง อาหารที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเสิร์ฟร้อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะไม่อร่อยเพราะว่ามันอร่อยแน่ๆเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงก่อนทอดขอเรียกมันว่าแห่กึ้น แห่กึ้นแห่กึ้น หรือว่าฟองเต้าหู้ทอดตามตำรับจีนในห้องอาหารนั่นเองร้านนี้เขายังมีอาหารอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอุ๊ยเหมือนอาจงเลยอะ มีบะหมี่ แล้วก็จะมีอาหารอื่นๆด้วยนี่ นี่น่ากินน่ากินมากเลย นี่เจ๊เขากำลังเตรียมเงินเพื่อไปซื้อนี่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูโอ้โฮน่ากินน่ะ
กำลังทอดร้อน
กำลังทอดอยู่ เออน้ำมันเขาไม่ได้แบบเป็นกระหม้อกระมังลึกๆเหมือนเรานะ
ๆเออเขาเป็นเหมือน
อืมอันนี้ทำอะไรอะเอาอะไรขึ้นมาเหรอ
กำลังตักเศษออกตักเศษออก
แล้วมันจะเข้าจริงๆเหรอ นะ นี่ๆๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ขอได้ไหมหน้าหน่อยจ้า น่ากินมากเลยน่ากินมากเลย นี่ ว้านี่ทอดขึ้นมาก็จะมีสลัดน้ำมันแล้วก็ที่นี่มีน้ำจิ้มหลากหลายมากบอกเลยไม่รู้น้ำจิ้มอะไรแต่ว่าพอปรุงขึ้นมารวมๆกันก็
อร่อยดี
จัดว่าดี <laughs> จะบอกเลยว่าจัดว่าดีมาเที่ยวที่นี่อย่าลืมแวะกันมา นี่มีหลายเมนูเลยมีทั้งแบบเป็นไม้เป็นตัดเป็นหั่น รู้แล้วหลักการทอดก็คือ2 step step แรกก็คือทอดมาสัก 80% รอก่อนปะรอพักมาพอลูกค้ามาก็อุ่นร้อนให้มันเกรียมๆนี่ไงความอร่อยมันก็เลยอยู่ตรงนี้ นี่ส่วนใหญ่ทุกร้านก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู นี่น่ากินมากมายเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า เสียบปลั๊กเอ้ยไม่ใช่เสียบปลั๊ก ว้าว นี่มีไอ้นี้มีไอ้นี้ โอ้ยน่ากิน นี่เดี๋ยวดูนี่ มันมีพริกผักเขียวๆอันนี้น่ากิน ว้าวดีงามตามท้องเรื่องค่ะ ได้มาแล้วจ้าน่ากินเนาะ
เลยน่ากิน
โอเค เดี๋ยวกินกันลองชิมเลยลองชิมเลยกัด
ลองชิมเลย
เลยกัดเลยชิมก่อน ดีไม่ดีแล้วว่ากันโอ้โหร้อนมาเนี่ย หูควัน
อืม
<laughs> ควันออกปาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยป่ะ
อร่อยคือ ผิวอ่ะจะกรอบๆด้วยความเป็นฟองเต้าหู้ไงแล้วข้างในมันเป็นเนื้อปลาใช่ป่ะแล้วมันก็นุ่มๆอ่ะ
อร่อยป่ะ เออเออ เออ เออเออ เออ
อร่อยอ่ะแล้วซอสเนี่ยมันคือ
โอ้โห คือควันออกปาก
ซอสมันก็จะแบบเหมือนกับว่ามีรสชาติแซ่บๆนะ
โอ้น่ากิน อ่ะมา
เออ
ต้องมาลองโอเค
มา ลองกันดูควันดูควันว้าว
<laughs>
รส dark cacao ผลิตจากผง cacao และ dark โกโก้ที่เข้มข้น รสมะพร้าว คงจะเคี้ยวมัน หอมมะพร้าวแน่ ๆ เลยอะแล้วรสสตรอเบอรี่ มีเนื้อสตรอเบอรี่ฉ่ำมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล นอกจากวัตถุดิบที่นี่ยังมีคุณภาพแล้ว โรงงานที่นี่สะอาด ปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสากลเบย่าคีโตวอฟเฟิลอัลมอนด์ไร้แป้ง ไร้น้ำตาล มีโปรตีนและโอเมก้า 3 อร่อยอิ่มนาน เตย่าคีโตวอฟเฟิลช่วงเวลาแห่งความสุข มีจำหน่ายแล้วที่ร้านสุขภาพชั้นนำ